สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันกับครูเพลงอีกแล้วนะคะในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของ องค์ประกอบของศิลปะนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดถึงในส่วนของ อขอบเขตว่าเราจะเรียนเนื้อหาอะไรไปบ้างนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ย เราจะมาทบทวนความรู้เรื่องของ ทัศนธาตุกันหน่อยนะคะ ถามว่าทำไมครูต้องทบทวนเรื่องของทัศนธาตุ เหตุผลมีอยู่ค่ะ เนื่องจากว่า ทัศนธาตุเนี่ยเป็น องค์ประกอบนะคะทุกๆอย่างในการสรรสร้างงานทัศนศิลป์ หรือว่างานศิลปะทุกแขนงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ครูทวนเรื่องทัศนธาตุเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ทั้งม หนึ่งและม สองเนี่ยครูจะทบทวนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ สำหรับเรื่องของทัศนธาตุเนี่ยนักเรียนเคยเรียนไปเมื่อตอน เมื่อตอนม หนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจจะมีม หนึ่งบางคนที่ไม่คุ้นนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเคยเรียนมาแล้วนะคะ ทัศนธาตุคืออะไรนะคะ ทัศนธาตุเนี่ยคือสิ่งที่ เป็น องค์ประกอบพื้นฐานต่างๆนะคะ โดยที่ เกิดจาก สิ่งที่เป็น หนึ่ง ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมา ปรับ หรือว่ารวมตัวกันเกิดเป็นภาพต่างๆ ทัศนธาตุเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกันนะคะ มีเส้น รูปร่าง รูปทรง บริเวณว่าง พื้นที่ผิว สี แล้วก็น้ำหนักนะคะ เจ็ด อย่าง ทัศนธาตุอันแรกก็คือเส้นนะคะ เส้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเส้นต่างๆมากมายนะคะ อาจจะประกอบไปด้วยทั้งเส้นตรง เส้นหยัก เส้นโค้งนะคะ เส้นเนี่ย จะเชื่อมต่อจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง โดยอาจจะเป็นทั้งเส้นตรงเส้นโค้งทะแยงมุม หรือว่าซิกแซกก็ได้นะคะ ถ้ายกตัวอย่างในชีวิตของมนุษย์ของคนเรานะคะ เส้นในที่นี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเส้นถูกไหมคะ ใช่ไหมคะขนตาเป็นไหมเป็น อันนี้เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างของ ทัศนธาตุนะคะ มันก็คือหน่วยเล็กๆนั่นแหละที่ทำให้เกิดเป็นองค์ประกอบ ใหญ่ๆได้นะคะ ทีนี้เรามาดูทัศนธาตุข้อที่สองนะคะ คือเรื่องของ รูปร่างนะคะ รูปร่างเนี่ยเป็นภาพสองมิติ ที่เกิดจากเส้นปิดตัวนะคะ ได้แก่สี่เหลี่ยมจัตุรัสวงกลมนะคะ แต่ว่ารูปร่างเนี่ยสามารถที่จะเป็นแบบอื่นๆได้ด้วยที่เป็นรูปร่างอิสระนะคะ อย่างในภาพที่ครูนำมาให้ดูก็จะมีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็เป็นดอกไม้ เป็นลักษณะรวงข้าว หรือว่าใบไม้หยักๆ คือรูปร่างเนี่ย ในโลกใบนี้เนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การ จำกัดความของรูปร่างเนี่ยมัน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 ยากนะคะ ตรงที่ว่า รูปร่างเนี่ยมันสามารถเกิดได้หลายทรงหลายรูปแบบมาก ลักษณะเอ่อตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเป็นน้ำที่อยู่ในขวด นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่ามันก็จะเป็นทรงตามขวดเลยถูกไหมคะ หรือถ้าเราพลิกขวด ถ้าน้ำมันไม่เต็มขวดอะนะ น้ำมันเหลือครึ่งขวดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราพลิกไปตามองศาที่เราต้องการให้พลิก รูปร่างของน้ำมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นเช่นกัน อันนี้ก็คือตัวอย่างเฉยๆ ที่ครูจะ ยกตัวอย่างให้เรียนเห็นภาพนะคะ ต่อมามาในส่วนของรูปทรงนะคะ รูปทรงเนี่ยก็คือภาพลักษณะสามมิตินะคะ ที่มีในเรื่องของความยาว ความกว้าง และความลึกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพีระมิดและลูกบาศก์หรือทรงตึกนะคะ ตึกนักเรียน ตึกที่เราเรียนกันที่โรงเรียนนะคะ เป็นต้นนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของรถยนต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นรูปร่างรูปทรงเนาะ ก็คือถ้าเป็นรูปร่างเนี่ยจะเป็นภาพสองมิติ แยกง่ายๆเลยนะ ถ้าใช้คำว่ารูปร่างอะภาพสองมิติ แต่ถ้าเป็นรูปทรงก็จะเป็นภาพสามมิตินะคะ ก็จะเห็นความยาวความกว้างแล้วก็ความลึกอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น ต่อมานะคะ มาในส่วนของบริเวณว่างอ่ะบริเวณว่างคืออะไรนะคะ บริเวณว่างคือพื้นที่นะคะที่ครอบครองโดยวัตถุรวมไปถึงพื้นที่รอบๆนะคะทำให้รู้สึกถึงความลึกของงานศิลปะ บริเวณว่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของ อ่าบริเวณอย่างเช่นในรูปนี้บริเวณว่างคืออะไรคะ ก็คือพื้นที่ที่เหลือจากวงกลมถูกไหม อ่าเขาบอกแล้วว่าพื้นที่บริเวณว่างเนี่ยก็คือพื้นที่ที่ถูกครอบครองในวัตถุนะคะ รวมไปถึงพื้นที่รอบๆที่ทำให้รู้สึกถึงความลึกของงานศิลปะนะคะ ต่อไปพื้นผิว ถ้าเราเรียนกันที่โรงเรียนหรือว่าออนไซต์เนี่ยครูก็จะ หาลักษณะพื้นผิวที่มันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรียบขรุขระ กระดาษทรายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครูจะให้เรียนสัมผัสจริงหรืออะไรจริง แต่ว่าด้วยยุคโควิดเนี่ยนักเรียนต้องจินตนาการเองนะคะ ตามสิ่งที่ครูบรรยายนะคะ พื้นผิวเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะพื้นผิวที่ จะดึงดูดประสาทสัมผัสของผู้ชมนะคะ เช่นอาจจะมีลักษณะหยาบนุ่มนะคะ มีหนามเนียนหรือว่าฟูนะคะ ถ้าเป็นลักษณะหยาบก็จะเช่นกระดาษทรายหรือว่าพื้นทรายจริงๆเลย ถ้าเป็นลักษณะเรียบก็อาจจะเป็น พื้นผิวที่ไม่มีความขรุขระอะไรเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะคะ ส่วนอันสุดท้ายอ๋อไม่ใช่สุดท้าย รองสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสี นะคะ สีเนี่ยก็จะถูกกำหนดโดยเฉดสีต่างๆนะคะ ก็จะมีค่าความเข้มของสีอิทธิพลที่ทำให้ เกิดอารมณ์กับศิลปะต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นในส่วนของ สีเขียวจะให้ความรู้สึกอย่างไร สีน้ำเงินให้ความรู้สึกอย่างไร สีแดง สีม่วงนะคะ สีต่างๆเนี่ยก็ให้ความรู้สึก ที่แตกต่างกันในภาพศิลปะนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือน้ำหนัก น้ำหนักในที่นี้เนี่ยไม่ใช่น้ำหนัก น้ำหนักของของตัวเรานะว่าเฮ้ยหนัก สี่สิบห้า ห้าสิบ ไม่ใช่นะคะ น้ำหนักในที่นี้เนี่ยหมายถึงลักษณะความอ่อนแก่ของสีนะคะ อาจจะไล่จากโทนเข้มไปอ่อน หรือว่าโทนอ่อนไปเข้มนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ เอ่อของน้ำหนักสีของ ของการไล่สีเฉดสีต่างๆ อันนี้ก็คือน้ำหนักนะคะ สำหรับการอ้างอิงนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลนะคะจาก สจ๊วต เจสสิก้า นะคะ เรื่องขององค์ประกอบของศิลปะที่ก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างไรนะคะ อ่ะโอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะ ที่นักเรียนจะต้อง รู้ในเรื่องของทัศนธาตุนะคะ สรุปแล้วเนี่ยทัศนธาตุคืออะไรนะคะ ก็คือองค์ประกอบหน่วยย่อยเล็กๆอะธาตุอะคำว่าธาตุอะองค์ประกอบหน่วยย่อยเล็กๆ ที่ทำให้เกิดเป็นงานทัศนศิลป์หรือว่าองค์ประกอบของศิลปะนั่นเองค่ะ